ကျွန်တော်မှန်တယ်မရှိဘူးအရော်လည်းမရှိဘူးကျွန်တော်ရောမှတော့လည်းမရဘူးရတာလည်းကျွန်တော်ဒီမှာလာတာဘုန်းနေဘုန်းလာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုကလစ်ဖန်တာနဲ့ပြန်သွားပြန်ပြီးတော့ဒီမှာယူလာထားတာယူလာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆုံးနေတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲလဲရင ász လာတယ်ဟမ်လဲရင ász ယ်100လဲရကျွန်တော်အကူကဘာအကူဒီတော့မဲသွားရမှသိဘူးကျွန်တော်လည်းသွားရမှသိဘူးသိပြီဟုတ်လား valo namaskar inshallah va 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 20 km va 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 padai ro kaam hai va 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 wala je channelo suchanal swajan sir hai sanaro a koshi sir hai sanaro ange sir hai tima သူတို့ပြရတယ်ရှင်တို့သူတို့ဘာသူတို့အားကမ္မမဆိုးရောမေမေမမတော်ဘို့လို့ပြောရတယ်သူတို့ဒီမောင်ကမလေးရှားကသူတို့ဒီမနိုင်လို့ပြောတာပြပြရောပါဆိုတိတ်သာတိတ်သာပါဘာဖြစ်လို့လဲဗာဖီမတေးကဗာဖီမလေးကအလုံးလေးမရှိဘာလုံးမလေးမတော်ဘီရောဘာထုံးမလဲအလုံးလေးသလိုရရပါအလုံးမလေးဘာတော်လေးမရဘူးအခုရှင်နာဒေဖုလေးမရှိရှင်နာရော ရဲငုံလာမယ်ရဲငုံလာလိမ့်မယောစိုက်ထွမ်လာမယ်စိုက်ထွမ်လာလိမ့်မယောမပါဘူးဗျာဘာလဲမပြောဘူးမပြောဘူးဗျာအခုဆန်တော့ငွေပြားစိုက်ထွမ်မယ်ဆောင်းတော့မယ်စိုက်ထွမ်မယ်အဲ့လိုပြရမှာလို့စိုက်ထွမ်လိမ့်မယောရဲငုံထွမ်လိမ့်မယောဘာဖြစ်လဲမှနေလဲပါလို့လားအဲ့လိုလုပ်လိမ့်မယောဘာလို့လဲမပြောဘူးဘာလို့လဲမပြောဘူး อ้าลลูอลูช yeah. ่นีลยย่ารออชเนทอายไมเอยาทรชนรืล่านเรว่าเซฟเมบ่มหมัดอายุกชิดบ่อาทำนน่าาอะไรก็คือสิ่งที่เขาบอกเล่าให้ฟังชื่อมมฮัมมัดอายุมฮัมมัดอายุชื่อก็ชื่อมมฮัมมัดอายุตามที่มมฮัมมัดอายุเล่าให้ฟังก็คือว่าความลำบากในประเทศ เพื่อนบ้านที่เขาอาศัยอยู่นะฮะแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็ความทุกข์ยากลําบากสิ่งที่สําคัญที่สุดเนี่ยความคาดหวังของเขาก็คือว่ามาในประเทศที่สามแล้วเผื่อจะมีความหวังบ้างอะไรบ้างในเรื่องหน้าที่การงานนะะแล้วสิ่งที่สําคัญก็คือว่าพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ของเขาเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะลําบากมาก และต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ประชาคมโลกสามารถช่วยได้เขาก็าอยากจะขอความช่วยเหลือตรงนั้นและเขาเองก็ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีความตั้งใจอยากจะมีหน้าที่การงานทำเป็นกิจลักษณะ mm. ก็จำเป็นต้องออกจากประเทศที่อยู่เดิมนะฮะ mm. เพื่อที่จะแสวงหานในประเทศที่สามารถทำอาหากินได้นะครับ mm. แล้วก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไทย นะฮะก็ทรีตเขาดูแลเขาก็คือดูแลดีดีมากด้วยเขาใช้กําปัดีมาแล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็สบายใจแล้วพี่น้องมุสลิมในพื้นที่เรื่องอาหารการกินก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีส่วนนี้ก็มุฮัมมัดเองมุฮัมมัดอายุเองก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ดอาให้พี่น้องทุกคนในประเทศไทย